ไม่หยังล่ะไม่หยัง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 เอ้าเอ้า
สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับ ที่จะยาวหน่อยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะตัดคลิปสั้นไว้ให้ด้วย วันนี้เนี่ยจะไปตลาด เหตุผลที่ไปตลาดนัด เพราะว่าผมไปเจอของเล่นอยู่อันนึงมันเป็นมันเป็นไก่ดุกดิกดุกดิกนะครับ แล้วเห็นปุ๊บนี่คิดถึงไอ้ป๊อปคอร์นเลย และแน่นอนครับ ในเมื่อบอกหวยถูกขนาดนี้ เราก็ต้องไปเปย์ของเล่นเขาหน่อยนะครับผมอ่า กำลังเดินทางอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสักหน่อยไปดูกันว่าไอ้ไก่เต้นที่ผมว่าเนี่ย มันจะเป็นยังไง <laughs> แล้วพอได้มาแล้วอีป๊อปจะสนใจหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็ไปถึงตลาดกันแล้วนะครับ ทุกคนเราจะไปตามหาร้านค้าที่ขายไก่กันนะครับ ซึ่งวันนั้นเห็นปุ๊บเนี่ยโอ้โหนึกถึงไอ้ป๊อปเลย ตอนนี้ถึงตลาดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไอ้ไก่ตัวนั้นเนี่ยมันจะยังอยู่หรือเปล่า ไปดูกันนะ เขาไม่มา
เอา
ร้านไม่มาขาย ร้านอยู่ตรงนี้แหละ จำได้ว่าร้านอยู่ตรงนี้ครับทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเหมือนจะไม่มาขายนะครับ ก็เดินหาวนหาอยู่ตั้งนานครับผม
ตรงนี้นี่เป็นร้านขายของเล่นเด็กใช่ไหมวันนี้แกไม่มาเหรอ ว่าจะมาซื้อของเล่นแก เออ
ยังพยายามตามหาครับเผื่อร้านอื่นมีบ้างครับ ไปถามดูก็ไม่มี
วันที่สองแล้วครับ วันแรกมาไม่เจอวันนี้ก็หวังว่าแกจะเปิดร้านไปไปดูกันเถอะ เปิด เปิด
เจอแล้วร้านของเล่น
ก็เราเจอไก่ ไก่ที่เป็นเป้าหมายแล้วแล้ว มาดูแล้ว เอาไงนี่นี่ เอาตัวไหน
ก็
ตัวเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบบาท โอเค อันนี้มันอันนี้มันเต้นท่าเดียวกันไหมหรือว่า หรือว่ามันคนละแบบเลย
คนละแบบค่ะเห็นไหมอันนี้มันจะอันนี้แค่แค่โยกแต่อันนี้ขยับ
อันนี้เดินได้ไหมตัวนี้เดินได้ไหม
ตัวนี้เดินไม่ได้
เดินไม่ได้แต่อันนี้เดินได้
ใช่ตัวนี้ร้อยร้อยเก้าเก้า
ใช่ตัวนั้นอ่ะเดินตัวนี้โยก
ถ้างั้นเอาตัวเดินงั้นเอาตัวเดินราคา
อันนี้ร้อยเก้าเก้านะคะ
ร้อยเก้าเก้าเหรอครับ โอเค ร้อยเก้าเก้า ควักตังค์ใช่ไหมเนี่ย
เอา เอาบัญชีป๊อปจ่ายเลย
เนาะ
ป๊อปเขามีบัญชีของเขาเขามีเงินของเขา
โอเค เราจะเอาเงินของป๊อปคอร์นเองนะครับที่เขาขายกระเป๋าได้นะครับ
สำหรับที่ เอฟ ซี เอฟ ซีให้ให้มา <laughs> อืม
F เอฟ ซี ให้มา เอฟ ซี ให้มาเกินนะครับ แล้วก็มาจ่ายเลย
ถ่านอยู่ในนี้นะคะ
มีฐานด้วยเหรอครับ
ค่ะแถมถ่านให้ด้วย
ค่ะ
โอแถมฐานให้ด้วย โอเค
อ่า โอนโอนจ่ายเลยค่ะ
ได้เลย
Twenty minutes later.
ป๊อปคอร์นวันนี้พ่อเอาของเล่นมาฝากครับผม
มันคืออะไรอ่ะพ่อ
ไม่บอกไม่บอกมาลุ้นกันเลย
มันกินได้ไหมอ่ะ
มาเลยเดี๋ยวแกะให้ดู
แกะเลยเดี๋ยวจะรอดูถ้ามันกินได้บอกด้วยนะ
มันเป็นของเล่น
แกะเสร็จหรือยังอีพ่ออู้ตั้งนานแล้วนะเนี่ย
นี่ไหม ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นชิง ไม่สนใจเหรอ
ไม่เห็นน่าสนใจเลย
เนี่ย
ฮะฮะ ตัวอะไร
ไม่สนใจ <laughs> มันต้องมีไก่กลัวขัดน็อตดิ นี่เห็นไหมเนี่ย อ่าเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
ทำอะไรเนี่ย ฮะ
เรียบร้อย
แม่นหยังวะ มันโตอีหยังนี่ ส่องไฟแมบแมบว่าแม่นผีโพงติ ฮะ เอ้ย มึงมันย้อนได้เป็นหยังโอ้ยเป็นแต่อย่างหัวเนาะ
เล่นน้องหน่อย เล่นน้องหน่อยลูก
เอ อย่างได้ว่าแม่นี่
อ่าเล่นกับน้องหน่อย
เออหาแต่แนวมาเบิ่งดูพุ่นน่ะเอ้ยเบิ่งมันย้อนเนาะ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  มันก็เป็นตาหักอยู่แต่บัดยามนอนสิบ่ลอยกินตับเฮาติ
เล่นน้องหน่อย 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 เล่นน้องหน่อยลูก เออเล่นกับน้องหน่อย
ได้แต่นั่งมองนะครับอีป๊อปคอร์นไม่สนใจครับผมเออเมินเฉยเลยนะครับเดี๋ยวขยับเข้าไปอีกหน่อยนึงเป็นไง
เฮ้ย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 โอ้ ย่างดีๆน่าเป็นหยัง เฮ้ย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 เออบักอันนี้ไหม
เออ
เอาอิหยังบัดนี้ โอ้ยนวดติเอานวดนวดสั่นเอานวดนวดนวดไปอ่านวดไปเอ้ยเอ้ยเนาะเออไข้แน่บัดนี้คงมีประโยชน์
สุดท้ายพ่อเสียเงินฟรีครับทุกคน <laughs> สุดท้ายก็หนีไม่พ้นนะครับ หนูยางยืดแบบนี้ครับ เอ้ย เล่นแบบนี้กับอีแม่ต่อ
หน้าตาเหมือนกำลังจะกัดทอมมี่เลย
นะครับ ไม่มีประโยชน์เลย และที่สำคัญครับ ไอ้ของเล่นมันอยู่ตรงนี้ นี่ เอ้ย อยู่ในกล่องมันนี่เอง โอ้ย อีพ่ออุตส่าห์ไปหาซื้อมาตั้งสองวัน มันมาเล่นกล่อง เอ้ย ผิดหวังครับโอกาสหน้าเดี๋ยวจะหาของเล่นใหม่ๆมาให้ป๊อปคอร์นเล่นต่อนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ